สวัสดีครับ ช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้มีจานรีโมท เล่นกับเม็ดสามารถเล่นได้ทั้ง 6 หน้าเลยครับ กดได้ทั้ง 6 หน้าเลย กดได้ทั้ง 6 หน้าเลยนะครับ ในเม็ดเดียว จานรีโมทใบนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูตูดก่อน ตูดวัดดวง แบบนี้เลยครับผม ข้างจานไม่เป็นงูกินเขียด ไม่เป็นป่องๆนะครับผม ตูดก็เป็นตูดวัดดวงครับ เป็นร่อง ธรรมชาติประมาณนี้ครับ อ้าวจานนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนขั้ว ปกติเราซื้อเม็ดรีโมทนะครับ ปกติขั้ว6เอี่ยวก็จะเป็นเม็ดเดียว อยากได้ขั้ว52ก็ต้องสั่งเพิ่ม ตัวนี้ครบจบในเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนี้ ผมทำเป็นหน้านิ่มไว้ครับ หน้านิ่มไม่ใช่เป็นซิลิโคนที่ปะไว้นะครับ ตัวนี้เป็นยางใสนิ่มที่ผมเทลงไปฝั่งนี้ก็เป็นแข็งปกติ ตัวนี้เป็นกดรอบใบหรือกดรอบจานรีโมทรอบจานนั่นเองครับผมตัวนี้เป็นขั้ว43ที่ผมทำไว้ฝั่งนี้จะเป็นแข็งเห็นไหมครับ แข็ง กดแข็งฝั่งนี้ผมปะยางใสปะยางใสนิ่ม เพื่อให้มัน soft เสียงลงครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะ soft เสียงลง4 3เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เล่นกับเม็ดแข็งตัวนี้คือเม็ดแข็งนะถ้ากดฝั่งที่ไม่ได้ปะยางใสนิ่มลงไปที่จานเห็นไหมฟังเสียงครับเห็นไหมครับ ฟังเสียงครับฝั่งนี้เห็นไหมครับ เสียงฝั่งนี้ เห็นไหมครับสมมติขั้วตัวนี้เล่นขั้ว43เราอยากเปลี่ยนเป็น6เอี่ยวเปลี่ยนเป็น6เอี่ยวก็เช็ดแล้วก็วางครับผม ในเม็ดเดียวจบในเม็ดเดียว6เห็นไหมครับ เอี่ยวเห็นไหมครับผมเอี่ยว6ประมาณนี้ครับสมมติลูกค้าจับทางได้แล้วก็เปลี่ยนไปเล่นขั้ว52นี่ครับ แค่เช็ดแล้วก็วางแค่นี้ครับ เห็นไหมครับ5 2 5 2เห็นไหมครับ ตัวนี้เม็ด 3.5 เม็ดเล็กเล่นฝั่งภาคอีสานครับผม ตัวนี้เป็นเม็ด4หุน4หุนครึ่งเหมือนกันครับผมเล่นได้ทั้ง2เล่นได้ทั้ง6หน้าเหมือนกันตัวนี้ขั้ว6เอียวนะครับเอียว6ในเม็ดเดียวเหมือนกันก็เช็ดเหมือนกันครับผม2 5เห็นไหมครับ2 5เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเม็ดแข็ง เล่นกับยางซิลิยางใสที่ผมเทหล่อลงไปให้มัน soft เสียงลงนี่ครับตัวนี้ก็เป็นขั้ว43ครับทีนี้ในเม็ดเดียวเห็นไหมครับ3 4เห็นไหมครับ3 สี่ ถ้ากดฝั่งนี้ดังแน่นอนนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมกอได้ด้วย ไม่ต้องกอหรอกครับผม กดรอบเดียวพอ แต่กอก็ได้แล้วแต่ลูกค้า นี่ครับ ประมาณนี้ เล่นกับ เม็ดนิ่มก็ได้ ตัวนี้เม็ดนิ่ม เม็ดนิ่ม 3.5 3.8 ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นิ่มก็คือนิ่มเลย เห็นไหมครับ รอบใบเหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก แต่ซื้อจาน ซื้อในที่ขายตอนนี้นะครับ ซื้อจานหนึ่งใบได้รีโมท ได้ที่ชาร์จจาน แล้วก็ได้เม็ดหกหน้า เล่นได้หกหน้า ชุดนี้ให้ไปเลยครับ งาน 1 เม็ดวัดดวงอีก 3 เม็ดประมาณนี้ครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ครับ 0928900185 นี่คือเบอร์โทรครับผม อยากเข้าใจง่ายหรือรีบก็โทรเลยครับ ใครอยากสั่งใน Facebook ก็ไฮโลช่างเมย์เพจใหม่ พิมพ์ตามนี้เลยครับ ขึ้นเลย แล้วก็เข้าไปสั่งในเพจได้ มีคลิป มีวิดีโอสินค้าหลายอย่างครับในนั้น ก็ตอนนี้ก็เป็น ID Line 0903535304 ครับผม ตามนี้เลยครับ ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อโทรมาได้เลยครับผม สวัสดีครับ